สวัสดีค่ะ Studio บ้านโนนนะคะ วันนี้มาซิดเบ็ดที่ สาประปาหมู่บ้านค่ะ นี่ก็มานั่งตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ยังไม่ได้สักตัวเลย ทุ่นของเรายังนิ่งสงบอยู่ ยังไม่มี อะไรมาตอดขยับเขยื้อน หลังจากซิดปลาไปสักครู่นะคะ
เนี่ยโอ้ไปและวะโอ้
ยังไม่ได้สักตัวก็แวะมาดู
เอาไว้ไกลโพด เขาบ่บอกกันเดี๋ยวนี่ปลาเอาก่อน
แวะมาดูคนดำนา
คนดำนาพักกินข้าว
เดี๋ยวเมื่อตั้งน้ำก็ได้กินน้ำกันเดี๋ยวป้าไว้มองได้ละบาดเอาไว้หาละ
กับข้าวเยอะแยะเลยว่ะ
เอาไว้หาเดี๋ยวไปเยื่อเอาเอง
กับข้าวเยอะแยะ
เนี่ยโอ้ยลองกินน้ำกัน
นี่หยังไปใส่กันได้บ่
นี่เจ้าของนาเป็นตำรวจนะคะ
ตักน้ำมาไปกินเนี่ย
ก็มาทำด้วย <laughs> ร่วมวงด้วย
ทำได้สิทำ พ่อกับบ่มีแม่กับบ่มี
ไม่ค่อยได้ไทยระบบ
นี่จากเขาลูกไม่เขาอยู่
ฝั่งนี้ก็มี
เขาต้องเขา
บุคคลทั่วไป
แค่ด้วย
จะได้มือละจักบาทจะมาดำเนี่ย
พนักงานรับจ้าง พนักงานรับจ้าง
ตอบที่เราถาม
มาช่วยแขกช่วยแขก
มึงรับจ้างได้มาซอยแขก
มาซอยแขก
แขกอ๋อฟรี
ไม่แขกจริง
แต่ยังได้คนเล่าจะหี
แล้วเราจะมาซอยงาน
มาซอยแขกรักษา
ส้มเจ้าบ่ได้รับจ้างบ่
บ่มาซอยแขก
นี่ก็พี่น้อง
โอ
รักษาประเพ้ณี
มีแต่พี่น้องมา
พี่น้อง
อย่าไม่ได้ญาติ
ซอย
พี่น้องนะ
พี่น้องเว้ย
ข่อยก็นึกว่ามาดำนาจ้างเหมือนของเจเขือ
ลงแขกนี่ลงแขก
โอ้
มาซอยแขกรักษาประเพณี
ลงแขกลงแขก
ซอยพี่ซอยน้อง
ของเก่าไว้
อันนี้ลงแขกนะคะมีแต่ญาติเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือกัน
โอ้ยลืม
เหมือนประเพณีเก่า
ป้าที่เขาไอ้เขาเฮ็ดแถวบ้านลุงแดงบ้านนี่นะเดี๋ยวพวกบอกกันเนี่ยมาขายนะ
แต่ดั้งแต่เดิม พี่น้องช่วยกัน
ก็จะมักมาเลย
กับเขามีอย่างแน่
ติด
มีต้มปลา
ตา
มีส้มปลา
มีทอดปลามีแตงโม มีส้มตำถั่ว
ต้มปลานิล
อืม
อร่อย
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แม่บ้านตำรวจทำกับข้าวอร่อยไหม
ใส่คนไหนแม่บ้านตำรวจ
เพิ่นบ่ได้มา
เขาไม่ได้มา
เตี้ย
ยันเสียผิวพี่บอกว่าสุรีเมื่อวานน้ำ
แม่บ้านตำรวจเขาก็ข้าราชการนะคุณครู ก็ไม่ได้มาเนาะ
เอาเรามาขายหลาย
พี่บอกว่าสุรีเขาว่าน้ำ
เลยที่เขาให้กันนี่ละ
เราบอกว่าสุรีขึ้นนะเตี้ย
นี่ก็ของหันกันนี่แล้ว
เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
กินข้าวเสร็จจะพาไปดูเขาดำนานะคะตอนนี้ก็ไปซีดเบ็ดรอก่อน
ยาวิธี ไปบ้านมึงเฮาคนอีสานจังซี่ล่ะ
จ้ะคนอีสาน
ครับหน้าก่อนทำหน้าธรรมดาแหละ
ข้าราชการก็มาทำนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์
โอ้ยเช้าเที่ยงก็ต้องทำครับ
ราชการทำนา
บ่ทำสิได้กินบ่
ทำไปเป็นอาชีพเสริม
เอาอย่างจาน
เสริมไป
งานเจ้าของไม่ทำก็ไม่ได้
แม่ก็ไม่มี
ต้องเฮ็ด
พ่อก็ไม่มี อ้ายก็ไปไหนหมดไม่รู้อ้ายก็ไปทำราชการ
ใช่วะ
ข้าราชการเบิด
ใส่ดามมุ่นขอน
ราชการหมด
ที่เขานี้
มีแต่ข้าราชการเบิดเนาะเฮ็ดได้
เพิ่ นหิวก๋วยเตี๋ยวมาใจแม่ข่อยเขาพอข่อย ทำไมเห็นโอ้ยหาก็บ่เห็นเลย
เมื่อกี้เขาบ่พิน
บอ
ไม่หิวก๋วยเตี๋ยว
ตัวนี้เขาเรียก
เลยนะคะ มาตรงสระของชาวบ้านตรงนี้ มาแอบชิดของเขา ก็ยังเป็นเหยื่อเนื้อหมูเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่ได้ก็จะลองเปลี่ยนเป็นไส้เดือนดู แต่ยังไม่ได้หาหรอกไส้เดือนนะ ตอดแล้วนะคะ ตอดแล้ว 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 เดี๋ยวจะลองยกดูนะคะว่า โดนตัวหรือเปล่า หรือว่าทุ่นสีแสบตา ปลาเลยไม่กิน หรือยังไง นี่คือเหยื่อ นี่คือเหยื่อ ทุ่น หลังจากที่เราตกเบ็ดมาเป็นเวลา2 ชั่วโมง ย้ายมา2ที่แล้ว ก็ไม่ได้ปลาสักตัว เดี๋ยวจะลองเหยื่อใหม่นะคะ เป็นไส้เดือนไปหาขุดมาเมื่อกี้เนี่ย ได้ไม่เยอะหรอก เนี่ย ลองเหยื่อไส้เดือนดูเผื่อจะได้ เพราะใช้เนื้อหมูแล้วไม่ได้เลย ตกปลาคันไม้ไผ่นะคะ ยังไม่ได้สักตัวเลย ชาวนาทำนาอยู่โน่น เราก็ตกเบ็ดอยู่นี่ ยังไม่ได้สักตัว สนุกกันใหญ่เลยใช่อุ๊ยปลากินเหยื่อแล้วค่ะ กินเหยื่อแล้ว โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ปลาดึง มัวแต่ดูเขาคุยกันทำนา ตีปลากินเบ็ด เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เกี่ยวเหยื่อใหม่ ทุ่นของเรานะคะ เมื่อกี้ก็มีปลามาตอดแล้วล่ะตัวหนึ่ง โน่นคนดำนาอยู่โน่นวิวดีมากเลย นี่เป็นที่ที่ 5 แล้วพี่น้อง ย้ายมา จะไม่ได้สักตัว คนดำนาอยู่นะ คิดว่าคงไม่ได้หรอกวันนี้ หิวข้าวแล้วมา 3 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ปลาสักตัว
วับวับ โอ้ย ไอ้ทั้งพาคนหนึ่งแล่นเข้าไป จับตุ้มไปพร้อม
คนกวาดหญ้าก็กวาด คนดำก็ดำ แล้วบ่มื้อนี้ จักมื้อคิดว่า
ประมาณมื้ออื่น
ติ หญ้าเขาก็กองกองไว้แบบนี้นะคะ ไม่ได้เอาขึ้น กองกองไว้ตามที่นา
ประเทศไทยได้กี่ที่นั่ง
วันนี้แมวก็มาดำนา แมวคน แมวคนไม่ใช่แมวป่า